สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ เวสสุวรรณฟาร์ม ก็มาเรื่องไก่ไข่ไฮบริดคือเก่าล่ะครับ นี่ครับที่ผมผสมแล้ว ออกมามีเชื้อแล้ว ผมสิให้เบิ่งผลงานไก่แม่สามตัวนี่นะครับ เต็มตู้แล้วครับ จักผมสิเอาไปไว้ไสบุ เต็มแล้ว เต็มแล้วล่ะนี่ เหลืออยู่บ่หลายครับนี่ เหลือบ่หลายก็สิเต็มตู้แล้วครับนี่ นี่ครับ เบิ่งเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ สิเต็มตู้แล้วครับ คันผู้ใดอยากได้ไข่เชื้อพ่อไฮบริดแม่ไฮบริด สั่งผมก็ได้นะครับ 0897147699 ครับ ผมพร้อมที่จะส่งให้ครับ มีไข่เชื้อไฮบริดขายครับ นี่นะครับ นี่ผมก็ฟัก ผมก็สิกะเอาส่ำนี้ซะก่อน เพราะว่าตู้ใหญ่ผมยังบ่ทันแล้ว ผมก็สิพาออกไปเบิ่งตู้เย็น ว่าแนวทางผมจะเฮ็ดเริ่มต้น เดี๋ยวนี้ผมเจาะไว้แล้วล่ะครับ เดี๋ยวนี้คือผมเจาะไว้แล้ว เดี๋ยวนี้ผมเจาะไว้แล้ว เจาะไอ้ตู้เย็นครับ นี่ครับ มันเจาะไว้แล้วครับ ผมเจาะตู้เย็นไว้แล้วครับ ผมกะสิพาออกไปเบิ่งนี่แหละครับ ไก่เอาเข้ามาใหม่ เด็กน้อยมื้อนี้มาย้านไก่ใหญ่เขา ซุมเริ่มเป็นบ่าวแล้วก็มี เริ่มเป็นบ่าว นะครับ นี่นะครับ นี่พระเอกใหญ่ไอ้หนึ่ง ไอ้รถแดงอเมริกาครับนี่ นี่ละ พุ่น รถแดงอเมริกาครับตัวนี้ นั่นก็ได้ยินว่าเป็นไข่ไฮบริดที่ผมสั่งมา นี่ครับตัวนี้สั่งมา มันคือเป็นไก่ตัวแม่สีขาวครับ นี่ อันนี้รถแดงที่มาคู่กันกับไอ้รถแดงตัวนั้นครับ มาคู่กัน นั่นมาคู่กันก็ใหญ่แล้ว ใหญ่บ่ท่อตัวผู้ ตัวผู้นี่ใหญ่เร็ว นี่ก็น่าจะเป็นตัวแม่แล้วนี่ ตัวนี้ เป็นว่าไฮบริดคือสิมีสีขาว เทิงสีขาว เทิงสี สีขาวเขาว่ามันเป็นตัวผู้ แต่ว่าตัวนี้ผมเบิ่งแล้วมันเป็นตัวแม่ เบิ่งเป็นตัวแม่ครับนี่ ตัวนี้ ผมสั่งไข่เชื้อมาเด้นี่ นี่ผมก็สิให้เบิ่งซุมที่ว่าเพิ่นเอาฝากให้ผมมา เอามาฟัก ให้ผมฟักไว้ในตู้ฟักผมเที่ยวนั้นนั่น นี่ครับ มาเบิ่งมันสิเป็น พอไฮบริดบวกไฮบริดนี่ มันสิเป็นตัวสีขาวนี่ มันสิเป็นตัวผู้ ผมคิดว่า แต่ตัวสีน้ำตาลนี่ มันสิออกเป็นไก่แม่ครับ มันสิเป็นไก่แม่ไฮบริดครับ ออกให้เป็นไฮบริดเลยครับ นี่ครับ ผมสิให้พาไปเบิ่งครับนี่ ที่เพิ่นเอาตัวผู้ ผมไปเบิ่งกับเพิ่นแล้วล่ะ ตัวผู้ไฮบริด มันเป็นตัวผู้ไฮบริด แล้วที่ผสมมานี่ มันก็ออกมาเป็นแบบ เนี่ย ตัวสีขาวนี่ มันก็สิเป็นตัวผู้ เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ นี่ครับ ตัวสีขาวมันเป็นตัวผู้ นี่ครับ นี่ ตัวสีขาวมันเป็น น่าจะเป็นตัวผู้แล้วครับนี่ นี่ตัวสีแดงนี่ ตัวนี้ครับนี่ เบิ่งกล้องอยู่นี่ น้อยๆ แดงๆ นี่ เบิ่งกล้องนี่ ผมว่ามันเป็นตัวแม่นี่ รู้สึกว่าท้องมันจะย่านๆ ใต้ท้องล่างจะย่าน มันเป็นลักษณะเหมือนไก่แม่ครับ มันเป็นไก่แม่เลย นี่ครับ เพิ่นเอาพ่อไฮบริดบวกไฮบริด มันก็มาเป็นไฮบริดครับ นี่ก็ เนี่ย นี่ตัวหนึ่งก็เป็นไฮบริดที่ผมสั่งมา นี่ นั่น ตัวนั้น ยังมีลายนี่ ยังมีลาย สีลายอยู่ ออกเป็นไฮบริด นั่น ยังลายอยู่ตัวขาวๆ นี่ นี่ ตัวแดงย่างไปคู่เลย นั่นแหละ มันจะ ที่ผมสั่งไข่เชื้อมาเป็นสีไข่เชื้อของไฮบริดล่ะ แต่ว่ามันหลุดเป็นตัวสีขาว แต่ที่ว่าเพิ่นฝากมา ให้ฟักให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด ผมขอไข่เพิ่นมา เพิ่นเลยฟักแล้ว แล้วมันก็เป็นตัวสีขาว ตัวนี้ตัวหนึ่ง นี่ครับ ตัวสีแดงตัวนี้ตัวหนึ่ง นี่ครับ ตัวสีแดงน้อยนี่มันเป็นไฮบริดเลยนี่ ออกมาเป็นไฮบริดเลยครับ แสดงว่าไก่ไข่นี่ไฮบริดบวกไฮบริดนี่ สามารถออกมาเป็นลูกได้ครับ นี่ครับ ต่อไปผมก็ไปเบิ่งตู้ฟักไข่ที่ผมกำลังจะเฮ็ด